ว่าไปแต่ตัวคนน้ำสีน้ำมาสันถามหาตาน้ำเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านทุกคน นี่ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศ หม่องเลี้ยงงัวว่ามันไปอยู่ไปกินจั่งใด มันคือมีแต่ป่าแท้ มื้อนี้ก็สิมาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่ามันเป็นไปได้บ่มีแต่ป่ามันกินจั่งใดน้อจ้ะ ข้ามมาแล้ว ข้ามมาฝั่งนี้ นี่แหละพี่น้องหม้องมันอยู่มันกิน มีแต่ป่า หญ้าก็บ่ค่อยมีดอกแต่ว่าใบไม้ มันทดแทนกันได้ มันก็สิหากินใบไม้แหน่ หม้องใดมีหญ้ามันก็สิก้มลงกิน จั่งซี้ล่ะมันก็ม้มมือของมันไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง ใบไม้นำเครือนำหยังจั่งซี้มันก็กินเบิด ทั้งว่ามันเป็นป่า แต่แต่กี้มันก็บ่บ่คือจั่งซี้ดอก ป่าหั้นก็บ่รกปานนี้ส่วนมากสิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้ต้นไม้ใหญ่หายเบิด ก็มีแต่ต้นไม้ใหม่ใหม่เข้ามาแทน มันก็เลยรกบ่มีผู้ใดเข้ามาทำมาหากิน เพราะว่าเขตนี้คันถึงหน้าน้ำมาก็เบิดเลย บ่เหลือหยัง น้ำมันท่วมเบิด เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจาก ยามหน้าแล้ง ตอนเดือนกุมภามีนาเมษา คันสิเฮ็ดก็ฟ้าวเฮ็ดสิปลูกหยังก็ฟ้าวปลูก เดือนพฤษภามันก็เริ่มต้นละ ข้างนั้นก็เป็นเรียบ <coughs> เรียบฟังคือกันพี่น้อง มันก็พากันหาอยู่หากินแถวๆนี้แหละเดี๋ยวสิย่างเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ว่ามันเป็นจั่งใด เลาะเลียบฝั่งมูล ทางพุ่นคือทางลงนะพี่น้อง ทางหม่องงัวลง มาทางนี้ก็ทางนี้หม่องหนึ่งหม่องงัวลง แต่ก็มีแต่ป่า งัวข้ามมานี่มันไปกินหม่องไหนบ่นี่ เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งก่อน มันมีหม่องไปบ่ บ่มีหม่องไปเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่า บุไปบ่แตก ต้องได้ถอยกลับคืน ครับมีสี่ใบเกิดในมูลนี่ก็หลายพี่น้องผักแว่น ผักแว่น โอ้ยอยู่ในป่าผลหลายอยู่ แต่ก็บ่มีคนกล้ากินดอกซุมื้อนี่ เขาว่ามีพยาธิจักสิแม่นหรือบ่แม่น มีแต่เว้ากันมาซื่อๆ โอ้ย เสียงงัวกะโลงปงเปงปงเปงอยู่ฝั่งพุ่นนี่พี่น้อง ก็จะข้ามมาทางพี่อีกล่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ หาดทรายหม้องนี้ตะกี้ก็แล่นเล่นเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยม่วนเป็นตาหน่าย แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่คือเก่าแล้ว พอฝั่งนั้นหายเบิดเลยต้นไม้ใหญ่ๆหาบ่เจอแล้ว อันนี้ก็บ่เข้าใจว่าเฮ็ดหยังสงสัยซะเหลือเกิน <coughs> อย่ามันหางนกละหลายกว่า เอาตาข่ายมาหาง วิธีหากินของคนกับ เป็นไปทั่ว <laughs> ว่าแต่ได้ อาหารมากิน วิธีบ่เกี่ยง บนทั้งบนที่ลงเลยพี่น้อง ก็สิข้ามมาทั้งพี่คือกัน มาสายหน่อยหนึ่ง เจ้านี้ เย็นสบายเป็นยังแบบลงน้ำ หม้องนี้ก็ว่าเขาใส่มาใส่ ข่ายใส่ด่างใส่มองพี่น้อง ได้ยินเขาเจ้าให้ฟังอยู่ ว่าถูกดีอยู่ปลาหัดกล้วยว่าซั่นหลายอยู่ แต่กี้มันโกยเอาแถวๆนี้แหละจกตามทราย พอได้กินอยู่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่กี้ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่เห็นผู้ใดหาเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอคนละไลค์ด้วยครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กันละกัน ได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง เอางัวน้อยๆมันก็สิเย็นดีป่ะ น้ำท่วมหัวมันท่วมหลังมัน <laughs> ได้เย็นดีบ่ เออ แช่น้ำโดนๆจักหน่อยมันร้อนแห้ง เติมพลังงานไปต่อสู้อีก พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปลูกไป ขึ้นหาอยู่หากิน แต่ว่าเบิ่งก็อ้วนๆอยู่ดอกว่า